นี้
กดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ
คนสุโขทัยโบราณจะใช้ธนูที่ทำมาจากไม้ไผ่ทองประดุก กับ ที่ทำมาจากก้านลานดำคู่ธนูทำมาจากขนเป็ดสีขาวปลายธนูจะชุบยางน่องนะครับ วิธีการยิงนะครับก็คือจะเอาลูกธนูใส่เข้าแร่งแล้วก็ง้าง
นี่น้องดีเจอยากลองไหมอ่ะไป
มา
น้องดีเจจะลองยิงธนูนะครับหนูอย่าเพิ่งง้างนะลูก
ถือไว้นะลูก
ใจเย็นนะลูกอย่าเพิ่งดึงงานเดี๋ยวให้คุณลุงเขาดึงออกก่อน
ถือไว้ถือไว้ลูกถือไว้ถือไว้ถือไว้โอเค
ใช่เดี๋ยวพุงคุณลุงเขาไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งใจเย็น
ใจเย็นลูก
รู้สึกยังไงบ้างจะยิงธนูครับ
รู้สึกอยากจะ
อยากจะยิงไม่ได้หรอกเพราะมันไม่ออก เคยยิงธนูไหม
ไม่เคยครับ
ดีวิธีการยิงธนูเหยียดแขนไปข้างหน้า แบบนี้
อ่ะเอาใหม่อีกสักรอบเจ
ใจเย็นๆก็อีกที
<laughs> รู้สึกไงบ้างกับการได้ยิงธนูครับ
รู้สึกแบบไม่เคยรู้ว่ามันเป็นแบบนี้นี่เอง
ตอนนี้พ่อกรจะมาลองยิงธนูบ้างนะครับว่าจะเป็นอย่างไร
ได้ครับ
ครับอาจารย์ครับ
ยิง
เผื่อซ้ายครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการสาธิตการจุดไฟแบบโบราณนะครับแบบไม่มีไฟแช็กไม่มีอะไรเลยจะมาดูว่าจุดยังไง
อันนี้ ครับ การจุดไฟคือสมัยสงครามโลกเป็นต้นมานะครับสมัยก่อนเนี่ยไฟแช็กไม่มีไม่ขีดไม่มีทีนี้ก็คือนุ่นที่ พวกเราไปยัดหมอนนะครับแล้วมันก็จะไหม้ง่ายนะผมเป็นคนบ้านนอกเมื่อก่อนก็จะใส่เมาะหรือว่าใส่บ้อให้เด็กนอนมันจะ ไหม้ไวมากประมาณนี้นะครับเราก็จะเอามาใส่ไว้ใน ปองไม้ไผ่อันนี้คือหินฟันม้า เราจะหาได้ทั่วไปนี่คือเล็กนะครับถ้ามากระแทกกันมันจะเกิดประกายไฟแบบนี้ เห็นไหมฮะโอเคคุณพ่อบ้านจะไปเล่นคนเดียวที่บ้านนะเมียจะสงสัยว่าเป็นประสาทหรือเปล่า รู้สึกว่าจะหึมห้ำหึมห้ำ
มันมีอะไร
ที่บ้านลุงเรียกไฟ รู้ไหมว่าบ้านลุงอ่ะใครจุดไฟไปติดคนนั้นมีเมียไม่ได้
เข้าไปเข้าไปถ้าจะเผาเข้าไป
เอา พอบอกมีเมียไม่ได้ปุ๊บ ลุกฮึดสู้ขึ้นมาเลยทำไม พอแล้วลูกรู้สึกน้ำลายจะมาทางผมเนี่ย
โอ
ไล่ยุงได้
้ ติดแล้ว
โอเค
ยอด
ไล่ยุงได้
ถึงบอกว่าใช้ไฟแช็กเถอะครับ
นี่คือการจุดไฟแบบโบราณนะฮะ
โอเค ไปเดี๋ยวพวกเราจะต้อง
มันเจ๋งอ่ะมันเจ๋งมันดูเหมือนง่ายแต่มันไม่ง่ายเลยนะฮะ
เดินทางไปต่อที่อื่นนะครับก็
สุดยอด